กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์เปิดรับข้อเสนอโครงการหรือกิจกรรมเพื่อขอรับการสนับสนุนประจำปี 2566 งบประมาณทุกโครงการหรือกิจกรรมรวมแล้วไม่เกิน 300 ล้านบาท เปิดรับข้อเสนอแล้วตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 31 ตุลาคม 2565 การให้ทุนแบ่งเป็น 3 ประเภท ได้แก่ ประเภทเปิดรับทั่วไป วงเงินรวมไม่เกิน 90 ล้านบาท โดยกำหนดกลุ่มเป้าหมายผู้รับสื่อเฉพาะ 4 กลุ่ม ได้แก่ กลุ่มเด็กและเยาวชน กลุ่มผู้สูงอายุ กลุ่มคนพิการและผู้ด้อยโอกาส และกลุ่มประชาชนทั่วไป ประเภทที่ 2 การให้ทุนประเภทเชิงยุทธศาสตร์ วงเงินรวมไม่เกิน 170 ล้านบาท แบ่งเป็นหัวข้อ ชีวิตวิถีใหม่ New Normal กับมิติทางสังคม พหุวัฒนธรรม และความหลากหลายทางสังคม ทักษะการรู้เท่าทันสื่อ และการเฝ้าระวังสื่อที่ไม่ปลอดภัย และไม่สร้างสรรค์ การสร้างมูลค่าจากประเด็นเชิงวัฒนธรรม หรือซอฟต์พาวเวอร์ การเสริมสร้างความสัมพันธ์ในครอบครัว และการลดช่องว่างระหว่างวัย การรับมือกับข้อมูลบิดเบือน ประทุษวาจา และการระรานในโลกออนไลน์ การพัฒนาองค์ความรู้ และนวัตกรรมเพื่อการพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ประเภทที่ 3 การให้ทุนประเภทความร่วมมือ วงเงินรวมไม่เกิน 40 ล้านบาท หัวข้อการมีส่วนร่วมของประชาชน การเฝ้าระวังสื่อที่ไม่ปลอดภัย และไม่สร้างสรรค์ หรือการส่งเสริมสนับสนุนการสร้างนวัตกรรม เพื่อการพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ ผู้ที่สนใจสามารถลงทะเบียนได้ที่เว็บไซต์ www.thaimediafund.or.th เข้าสู่ระบบกรอกรายละเอียดข้อเสนอโครงการให้ครบถ้วนและกดบันทึก จากนั้นรอการพิจารณาและประกาศผล ทั้งนี้ผู้ขอรับการสนับสนุนสามารถยื่นคำขอได้เพียง1โครงการหรือ1กิจกรรมเท่านั้น
ผลงานกองทุนสื่อที่ผ่านมามีหลายรูปแบบนะครับ งาน production งานผลิตเนี่ยก็มีทั้ง ภาพยนตร์ มีทั้งละคร มีหนังสั้น มีคลิปวิดีโอ มีพวกสื่อที่เป็น motion graphic อินโฟกราฟิก มีโครงการประเภทกิจกรรมนะครับ กระบวนการเรียนรู้ การฝึกอบรม รวมไปถึงงานเชิงวิชาการด้วย เช่น การจัดทำหลักสูตร หรือการพัฒนาบอร์ดเกม การสร้างแอปพลิเคชันเพื่อการเรียนรู้ เราเชื่อว่าสื่อดีนั้นต้องสร้าง แล้วเราเชื่อมาโดยตลอดว่าสื่อดีนั้นสร้างได้ กองทุนพร้อมที่จะเป็นสะพานเชื่อม ให้ทุกท่านผู้ที่มีไฟ มีอุดมการณ์ มีจินตนาการ มีความรู้ มาสร้างสรรค์สื่อดีๆ ร่วมกับกองทุนครับ
มาร่วมสร้างสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ไปด้วยกันนะครับ เปิดรับข้อเสนอโครงการหรือกิจกรรมเพื่อขอรับการสนับสนุนเงินจากกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ประจำปี 2566 ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 31 ตุลาคม 2565 ดูรายละเอียดเพิ่มเติมทางเว็บไซต์ www.thaimediafund.or.th หรือโทร 02-273-0116-9